สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ เราจะมาคว้านมะละกอกันนะคะ สิ่งที่ได้จากโรงงานแห่งหนึ่ง คิดว่าทุกคนก็สามารถทำได้นะคะ แต่พี่อยากมาแบ่งปันประสบการณ์ค่ะ นี่คือมะละกอส่วนหนึ่งที่ฟ้านไปแล้วนะคะ มะละกอของเรา ลูกใหญ่มากเลยค่ะ อันนี้ คือส่วนที่เหลือ เรามาดูวิธีคว้านมะละกอกันนะคะ มาดูวิธีคว้านกันนะคะทุกคน ก่อนอื่น ผ่ามะละกอก่อนนะคะ มะละกอได้มาจากบ้านในอีกแล้วนะคะ ลูกใหญ่มาก เนื้อสวยมากเลยค่ะ เห็นไหมคะทุกคน แบ่งมะละกอให้ได้ตามต้องการนะคะ วันนี้จะทำเป็น สี่เหลี่ยมลูกเต๋านะคะ แบ่งให้ได้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ใช้มีด คว้านเอาไส้ด้านในเขาออกนะคะ แบบนี้นะคะ ใช้มีดบาง คว้านเปลือกด้านนอกเขาออกนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็มาหั่นเป็นชิ้นเต๋า แบบนี้ค่ะ ใช้มีดบางหั่นคว้านข้างในด้านในเลยก็ได้นะคะ แบบนี้นะคะ เนื้อมะละกอไม่ช้ำด้วยค่ะ วิธีคว้านมะละกอนี้ได้มาจาก การทำโรงงานอาหารกระป๋องนะคะ หั่นเป็นชิ้นเต๋าค่ะ คุณพ่อคุณแม่ชอบทานมากเลยนะคะมะละกอสุก ลองดูอีกหนึ่งชิ้นนะคะ ถ้าทุกคนมีมีด ที่เป็นหั่นตกแต่งก็ เอามาใช้ได้นะคะ อันนี้ แค่คว้านเปลือกกับไส้ในเขาออกธรรมดา แบบนี้นะคะ ตอนนี้ใช้ ที่จับไฟเป็น ที่จับกล้องนะคะ เป็นขาตั้งค่ะ มันจะโยกๆหน่อยนะคะ เรามาดูกันอีกทีนะคะ หั่นมะละกอให้เป็นชิ้นเท่าๆกัน ประมาณนี้นะคะ ทุกคนจะเห็นไหมคะ ใช้มีดขวานหรือมีดบางก็ได้นะคะ ปาดไส้เขาออกค่ะ แบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็หั่นชิ้นเต๋าได้เลยค่ะ แบบนี้นะคะ ลองใช้มีดบางนะคะ เอาไส้ในเขาออก นี่นะคะ เอาเปลือกออกค่ะ แบบนี้นะคะ หั่นชิ้นเลยค่ะ มะละกอของเราน่าทานไหมคะ เสร็จแล้วนะคะ มะละกอของเรา น่าทานไหมคะ สีสวยมากเลยค่ะ ผลไม้ของเราวันนี้นะคะ มีมะละกอกับสตรอเบอรี่ค่ะ เท่านี้ก็พอแล้วนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะทุกคน ทานผลไม้กันค่ะ มะละกอ สตอ สตอ มะละกอ น่าทานจังค่ะ มาทานผลไม้ด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน